คอยดูเถอะลูน่า พี่จะต้องกลายเป็นนักร้องชื่อดังให้ได้เลย
จ้าพี่มาติน ฉันจะรอดูพี่ที่หน้าจอทีวีแล้วกันนะ
This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a
<laughs> นี่มาติน มันจะเข้าเมืองหลวงไปประกวดร้องเพลงอย่างนั้นเหรอ ใช่จ้าพี่ลินดาเขาว่างั้นนะ ว้าวแม่ ขนมน่าทานจัง เอาสิลูน่า แม่ทำมาเผื่อ ยังเหลืออีกเยอะนะลูก ถ้าเราเหนื่อยล้าไม่ต้องเข้าป่า เข้าไปทำไมให้ยุงทำร้าย นี่พี่มาติน ตื่นได้แล้วนะ แม่เตรียมข้าวไว้ให้แล้ว
เฮ้ย อีกนิดนึงนะลูน่า กว่ารถจะออกก็เก้าโมงเช้าแน่
ขี้เสาแท้ๆพี่ชายฉัน งั้นจานเนี้ย ฉันฟาดคนเดียวหมดเลยแล้วกัน โอเคค่ะ เป็นแค่การทดสอบดูเท่านั้นนะคะ ว่าพี่สามารถใช้ The Sim โฟร์ มาสร้างเป็นละครได้ไหม อีกสักครู่มีการ์ตูนตอนเดียวจบค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย